สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับ และเรื่องที่สำคัญที่แอดมินจะมาพูดถึงในวันนี้ก็คือ การที่กองทัพสหรัฐนั้น พวกเขาเตรียมระดมพลครั้งใหญ่ที่สุด เพื่อส่งกำลังพลเหล่านี้ไปในประเทศแถบยุโรปตะวันออกครับ ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการเสริมแกร่งครั้งสำคัญให้กับกองกำลังเนโตโดยพวกเขานั้นได้กล่าวว่าจะส่งกำลังพลจำนวนมาก รวมไปถึงเรือพิฆาตฝูงบินขับไล่ในยุคที่ 5 และหน่วยป้องกันภัยทางอากาศไปยังประเทศสมาชิก นอกจากนี้ทางการของสหรัฐอเมริกานั้น พวกเขาก็จะยังคงกำลังพลทหารนะครับมากถึงจำนวน 100,000 นายเลยทีเดียว เอาไว้ในทวีปยุโรปอีกด้วย ซึ่งถ้าเรามองจากความเคลื่อนไหวล่าสุดในครั้งนี้ มันจะส่งผลอย่างไรกับความมั่นคงในภูมิภาคยุโรป และสงครามระหว่างยูเครนและรัสเซียนั้นจะเป็นเช่นไร แอดมินขอเชิญชวนทุกท่านไปติดตามการวิเคราะห์ในรายงานข่าวพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมทีนี้เรามาดูความเคลื่อนไหวล่าสุดของทางสหรัฐอเมริกากันก่อนนะครับ โดยทางประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐนั้น เขาก็ได้กล่าวนะครับเมื่อวันพุธที่ผ่านมาในการประชุมสุดยอดนาโต้ที่กรุงมาดริดนะครับ โดยเขาได้กล่าวว่าทางการสหรัฐพวกเขาจะสร้างกองบัญชาการกองทัพถาวรแห่งใหม่ในประเทศโปแลนด์ครับ และนอกจากนี้พวกเขายังจะเพิ่มการประจำการทางการทหารในระยะยาวทั่วทั้งทวีปยุโรปตะวันออกตลอดแนวชายแดน ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการตอบโต้ภัยคุกคามจากรัสเซียครับ เอาละครับคุณผู้ชมทีนี้เรามาดูภาพรวมกันก่อนนะครับ โดยเรือรบใหม่นะครับ ซึ่งเป็นเรือพิฆาตของสหรัฐอเมริกานั้น จะเดินทางไปยังประเทศสเปนครับ ซึ่งโดยแต่เดิมนะครับ ประเทศสหรัฐอเมริกานั้น พวกเขามีเรือพิฆาตจำนวน 4 ลำในสเปน แต่ณปัจจุบันนี้พวกเขาจะเพิ่มเรือพิฆาตให้เป็นจำนวน 6 ลำครับ ซึ่งเรือพิฆาตที่ว่านี้ก็จะเป็นอะไรอื่นไปไม่ได้ นอกจากเรือพิฆาตชั้นอารีเบิร์กนั่นเองครับ สำหรับเรือพิฆาตของสหรัฐลำนี้ พวกมันมีศักยภาพในการโจมตีที่สูงมาก สามารถปล่อยขีปนาวุธได้หลากหลายชนิด รวมไปทั้งนะครับขีปนาวุธแนวตั้งอย่างโทมาฮอคซึ่งโดยปกติแล้วพวกเขานั้นจะติดตั้งขีปนาวุธระยะไกลชนิดนี้นะครับ เอาไว้บนเรืออารีเบิร์กนั้นอย่างน้อยๆก็ 60 ลูกครับ เพราะว่าในเรือพิฆาตชั้นนี้นะครับคุณผู้ชม พวกมันนั้นมีแท่นยิง VLS MK41 นะครับมากถึงจำนวน 96 เซลล์ครับ ส่วนช่องขีปนาวุธที่ว่างๆอยู่นั้น พวกเขาก็จะนำไปติดตั้งขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานแบบ SM2 หรือว่าขีปนาวุธอเนกประสงค์อย่าง SMT นะครับที่สามารถต่อต้านขีปนาวุธแบบข้ามทวีปได้ด้วยส่วนการป้องกันภัยทางอากาศระยะกลางนะครับหรือว่าระยะที่รองลงมานั้นพวกเขาก็มีจรวดแบบ RIM นะครับ162ซึ่งจะมีระยะทำการที่50 กิโลเมตรครับ ส่วนการป้องกันด่านสุดท้ายนั้นก็จะเป็นหน้าที่ของปืนกลแบบฟาลางนะครับจำนวน2แท่นยิงซึ่งปืนกลชนิดนี้ก็มีอัตราการยิงที่รัวอย่างบรรลัยเลยล่ะครับส่วนทางด้านการต่อต้านเรือรบผิวน้ำนั้นพวกเขามีขีปนาวุธแบบฮาพูนนะครับจำนวน2แท่นยิงซึ่งแต่ละแท่นยิงนั้นจะติดตั้งท่อยิงจำนวน4ท่อครับรวมกันเป็น8ท่อยิงนั่นเอง ส่วนภารกิจต่อต้านเรือดำน้ำนั้นพวกเขามีการติดตั้งแท่นปล่อยตอร์ปิโดแบบ Mark 32 นะครับจำนวน2แท่นยิงซึ่งสามารถปล่อยตอร์ปิโดได้จำนวน6นัดนอกจากนี้พวกเขายังมีขีปนาวุธต่อต้านเรือดำน้ำนะครับอย่างเช่นจรวด RUM 139 VL a s l o g นะครับที่สามารถยิงออกมาจากแท่นปล่อยแนวตั้งอย่าง VLS MK41 ได้อีกด้วยนับได้ว่านะครับเรือรบของสหรัฐลำนี้มีขีดความสามารถในการรบที่น่ากลัวเลยทีเดียวและนอกจากนี้นะครับพวกเขายังมีความโดดเด่นในเรื่องของระบบ Aegis นะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นระบบนะครับป้องกันภัยทางอากาศที่ดีที่สุดในโลกอีกด้วยครับสำหรับเรือรบชั้นอารีเบิร์กของสหรัฐอเมริกาครับ ต่อมานะครับคุณผู้ชมทางสหรัฐนั้นพวกเขาจะส่งฝูงบินขับไล่นะครับอย่าง F-35 จำนวน2ฝูงไปยังประเทศอังกฤษอีกด้วยครับและกองกำลังภาคพื้นดินอีกส่วนหนึ่งจะบินตรงไปยังประเทศโรมาเนียจากนั้นนะครับหน่วยป้องกันภัยทางอากาศต่างๆก็จะไปนะครับเตรียมพร้อมที่ประเทศเยอรมนีและอิตาลีและอาวุธยุทโธปกรณ์ที่หลากหลายนะครับก็จะเดินทางไปยังแถบทะเลบอลติกอีกด้วยครับและที่สำคัญที่สุดนะครับคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่อาวุโสของสหรัฐอเมริกานั้นยังได้ออกมากล่าวอีกว่าพวกเขานั้นจะคงทหารนะครับอีก 100,000 นายเอาไว้ในทวีปยุโรปแห่งนี้อีกด้วยทั้งนี้นะครับก็เป็นการเตรียมพร้อมกองกำลังทหารในระดับสูงสุดของนาโต้เลยทีเดียวครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อจากนี้ไปก็จะเป็นการวิเคราะห์ว่าจากเหตุการณ์ดังกล่าวมันจะส่งผลอย่างไรกับกองทัพของรัสเซียครับ คุณผู้ชมครับสำหรับกองทัพของรัสเซียนั้นพวกเขาก็ถือว่าเป็นกองทัพขนาดใหญ่และพวกเขานั้นก็ได้ติดอันดับนะครับว่าเป็นกองทัพเบอร์ 2 ของโลกโดยมีกำลังทางการทหารนั้นมากถึง 300,000 นายรถหุ้มเกราะ 27,100 คันรถถังจำนวนมากถึง 13,000 คันปืนใหญ่ลากจูง 4,465 กระบอกเครื่องบินรบ 1,531 ลำ เฮลิคอปเตอร์จู่โจม 538 ลำ และเรือรบนะครับอีกจำนวนมากถึง 214 ลำครับ ซึ่งทางนี้นะครับก็เป็นข้อมูลคร่าวๆของกำลังทางการทหารของรัสเซียก่อนการเริ่มสงครามกับยูเครนครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมการที่กองทัพรัสเซียนั้นได้ดำเนินการรุกรานยูเครนกว่า 4 เดือนก็ทำให้พวกเขานั้นได้สูญเสียนับยานเกราะรถถังเครื่องบินรบและกำลังพลไปมากพอสมควรครับดังนั้นเมื่อกองกำลังนาโต้ได้เริ่มระดมพลประชิดชายแดนของรัสเซียเพิ่มมากขึ้นกองทัพรัสเซียเองก็จำเป็นนะครับต้องโยกย้ายทหารต่างๆนะมาเพื่อป้องกันฐานของนาโต้ด้วยโดยพวกเขานั้นจะไม่มีความสามารถที่จะเอาทหารจำนวนมากไปทุ่มกับทางของประเทศยูเครนอย่างเดียวได้นั่นเองครับยังไงก็ต้องเหลือกำลังพลส่วนใหญ่และทันสมัยนะครับเอาไว้ปกป้องชายแดนของรัสเซียอีกส่วนหนึ่งครับทั้งนี้นะครับมันก็จะไปส่งผลดีกับทางกองทัพยูเครนแบบอ้อมๆนะครับโดยทางรัสเซียนั้นก็คิดจะบุกแต่ยูเครนอย่างเดียวไม่ได้แล้วครับในทางกลับกันนั้นยูเครนก็ได้รับอาวุธและเงินทุนต่างๆจากประเทศสัมพันธมิตรซึ่งสิ่งนี้นะครับก็จะทำให้ทางการของยูเครนสามารถต่อต้านการรุกรานจากรัสเซียได้อย่างมีนัยสำคัญครับเพราะว่าสหรัฐอเมริกาและนาโต้นั้นกำลังจะทำให้รัสเซียเกิดอาการห่วงหน้าพะวงหลังนะครับจะบุกในยูเครนอย่างเต็มที่ก็ไม่สามารถบุกได้เพราะว่าก็ต้องห่วงหลังบ้านของตนเองด้วยครับส่วนคำถามที่ว่าจะเกิดการปะทะกันระหว่างกองทัพรัสเซียและกองทัพของนาโต้นั้นมันจะสามารถเกิดขึ้นได้หรือไม่อันนี้ก็ต้องตอบตามความเป็นจริงว่าสามารถเกิดขึ้นได้แต่ทว่าโอกาสที่จะเกิดขึ้นนั้นมีน้อยมากๆครับเพราะว่ากองกำลังทั้งสองฝ่ายนั้นเป็นกองกำลังขนาดใหญ่และแต่ละฝ่ายนะครับก็มีอาวุธที่ร้ายแรงเอาไว้ครอบครองครับและไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนๆนะครับก็ไม่อยากจะทำให้เกิดสงครามใหญ่ขึ้นถ้ามันไม่มีความจำเป็นจริงๆหรือว่ามันไม่มีทางเลือกจริงๆนะครับส่วนกองทัพของยูเครนนั้นก็ต้องยอมรับในความกล้าหาญและหัวใจของนักสู้ของชาวยูเครนครับเพราะถึงแม้ว่าศักยภาพโดยรวมของกองทัพยูเครนนั้นจะเป็นรองกองทัพของรัสเซียอย่างสุดกูแต่ทว่าพวกเขานั้นก็สามารถต้านทานการรุกรานของรัสเซียได้ในระยะเวลาที่ยาวนานกว่า 4 เดือนและไม่ได้สูญเสียเมืองหลวงไปสิ่งเหล่านี้ก็นับได้ว่าเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์เป็นอย่างมากสำหรับกองทัพยูเครนครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับบทวิเคราะห์ข่าวในวันนี้คิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับก่อนจากกันแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของ Thai Military ได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ